กูไม่ได้ใส่ jump boost มา
ไม่เป็นไรเราก็บินเอา
ขอไปเอามาไว้ติดตัวกันแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวกูจะไปนรกก่อน ดูซิรอบนี้เกิดที่เดิมหรือเปล่าที่เดิมเลย
อยู่ข้างล่างนั่นใช่ไหม
อ่าฮะ เราอยู่ที่ที่อันตรายที่สุดซะด้วยเหี้ยมากๆ โอ้ย สัตว์นี่ก็ยิงจังเลย ยิงไม่ถึงเหรอ คือประตูวาร์ปเรามากของ มันอยู่กลางดงลาวา แล้วมอนมันก็ออกมาเรื่อยๆ ดูใหญ่ซะด้วย
อยู่ตรงไหนว่าประตู
เดินลงมา
สุดแล้ว
ไม่เดินลงมาด้านข้างเดินลงมานิดเดียวมันจะเจอเลย ไม่ต้องลงมาสุด
อ้าว
เจอไหม โอ๊ย
กำลัง
เดินลงมามันอยู่ด้านซ้ายอะถ้าเดินลงมา
เจอแล้วประตูเหล็ก
โอเค สว่างจ้าเลยเว้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวกูขอทำพื้นที่นิดนึง กูจะต้อง ปิดล้อมรอบไปใช่ไหม
ไหนเห็นมันอยู่ตรงไหน
เปิดแมปขึ้นมามึงจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า มันจะเป็นเหมือนปราสาทนะในแมปมันจะมีอยู่ มันจะเป็นเส้นทางเหมือนปราสาท
อ่า
เออ
อยู่ในนั้นเหรอ
ใช่มันจะมีที่ปลูกเห็ดอยู่ข้างในเฮ้ย ไปตกละ เออมึงยิงพวกที่มันจะเข้ามามันจะมีตัวยิงระเบิดได้อะโคตรน่ารำคาญเลย ยิงโดนประตูเราประตูระเบิด กูพยายามทำให้ เห็นเขาโอ้ยโอ้ยฟ้องตัวเนี่ยฟ้อง แม่งมันเทลาวาได้วะ
โหโคตรทำไมคือไปไกลวะ
ดาบกูมันมีพุชชิ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตีที กูก็ไม่รู้มันไปไกลขนาดนั้นเลยนะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมเวลากูตี Sea Serpent ไม่เห็นจะเด้ง เยอะแบบที่มึงบอก
เออ กูพยายามบังตัวเราจากมอนที่อยู่ข้างบน มันจะได้ไม่เห็นเรา ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่ได้ยินเขาบอกมาว่าเป็นแบบนั้น ตอนนี้หินหมดแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวโอเคอัญเชิญสัตว์ขี่เลยฟ้องเราจะไปกันละ เราจะต้องบินไป เปิดแมปก่อน เราจะไป เฉียงขึ้นไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เอามึงนำไปเลยขับตามมึง
เลื่อนอยู่นั่นเนี่ย อุ้ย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 ระวังฟ้องกูบอกไว้เลยว่าต้องระวัง เราจะลงจอดตรงนี้เราจะลงจอดตรงนี้ dismiss สัตว์ไปเลย เดี๋ยวมันตาย ปลาอะไรปลาอะไรครั้งนี้ผมมาสองคนนะฮะ ฟ้องตายละ
อุ้ย ลูกแตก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 
ไอ้นี่ไอ้นมแหลมไอ้นมแหลม ข้าเนี่ยไม่ได้เก็บของเลยนะมีแต่ของแม่งขยะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลย
ตายง่ายจัง
ไป เราลงไปในนั้นกัน
แล้วอันนี้มันคืออะไร dungeon เหรอ
เป็นไม่มันเป็นของ Minecraft อยู่แล้วอะมันใน Minecraft มันจะมีแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ Nether Barrack หรือเปล่า ไม่มีวะ
หน้าตาเป็นยังไงวะ
เหมือนเห็ด อ้าวทางตัน ข้างนอกไม่มีหรอกฟอง
นี่เหรอเนี่ยเหรอเห็ด
ข้างนอกไม่มี ไหน
อ๋อเห็ดธรรมดา บอมันเห็ดธรรมดา
กลับเข้ามาข้างในมาข้างนอกไม่มีหรอกยิ่งเราอยู่นานเรายิ่งเปลืองน้ำ
รีคอลใช้ในนรกได้ไหม
เออนี่นี่นี่ไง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 เนี่ยแบบเนี้ยหน้าตาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย
เอาไปปลูกไม่ได้เหรอ
ได้ปลูกได้แต่กูไม่รู้ว่ามันกูเคยปลูกแล้วมันโตขึ้นมามันก็ได้เท่าเดิมอะ ได้เท่ากับอันเดิมกูก็เลยสงสัยว่าแม่งปลูกไงวะ
ไม่ได้เท่าเดิม เมื่อกี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่เออได้เท่าเดิม
เออกูเลยสงสัยไงว่าแม่งปลูกไง Wormhole potion เอามาด้วยแล้วกัน
แล้วรีคอร์ใช้ในนรกได้ไหมมีบ้านด้วย
ไม่ได้ ใช้ไม่ได้รีคอร์ใช้บ่ได้
มีบ้านคนด้วยไม่รู้บ้านอะไร
มีบ้านด้วยเหรอ
เออเนี่ย
อยู่มึงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย อ่าฮ่าเจอเห็ดอีกเป็นกองเลยวะตรงนี้ นักล่าเห็ดในตำนาน ป้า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  ป๊อก
อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ในปราสาทมันจะชอบอยู่ตรงบันไดอะแล้วของกูมันมีปราสาทมันมีบันไดอยู่สองอันติดกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย มีไอนรกด้วย อะไรกันครับเนี่ย ไอนรกมาจากไหน
อะไร
ไม่รู้อยู่ดีมันก็มีไอนรกขึ้นมาคือเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนเม็ด
หมอก
ไม่มันเป็นเม็ดสีแดงๆแล้วก็
เห็นแล้วเห็นเหมือนกัน
ขึ้นมาเต็มเลย เป็นพายุนรกหรือเปล่า
คุณกำลังจะตาย
โชคดีที่หน้ากากมังกรของผมนั้นมันมีที่ปิดปากยังไงล่ะ แหมอเนกประสงค์จริงๆเลยนะครับ อู้ Cracked Black Dragon Scale ฟ้องกูได้ของดีไปฝากมึงแล้วจ้ะ
เพื่ออะไรมีมังกรด้วยเหรอ
มันมาจาก Ender Dragon พวกเนี้ย แต่ว่าเซิร์ฟเรามีปัญหานิดหน่อยกับ Ender World กูเลยยังไม่ค่อยอยากไปแบบพาคนเข้าไปเท่าไหร่ กว่าจะเข้าได้แม่งยากชิบหาย Ender World อะ บั๊กเยอะ มันเราเล่นเซิร์ฟแล้วเขาทำมาอะไรไม่รู้มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
บล็อกสีม่วง
อ๋อบล็อกสีม่วงนี่น่าจะเป็น dungeon โหดสุดเลยนั่นน่ะ แต่ไม่แต่บอสข้างในไม่ได้โหดสุดแต่ว่าเป็น dungeon ที่โหดที่สุดในบา dungeon
มอนโคตรเยอะ
ใช่
หิวน้ำตายก่อนกูจะออกแล้ว
บอสที่โหดที่สุดเนี่ย
โอ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้
จริงไหม รีคอร์ฟ้อง
ไม่ใช่อะไรกูกลัวหิวน้ำตาย กูไม่ได้กลัวมอน แต่กูหลงทาง อ๋อไอ้หนูนี่นี่เอง ไปไป
Wormhole ไหม wormhole ไหม
ไม่ไม่มี
มี wormhole ไหม
ออกได้อยู่
โอเคนกกูไปไหนแล้วเนี่ย บอกนะว่าตายหาไปแล้ว อ๋อนี่ไง ทำไมอยู่ดีให้ summon ใหม่เออ
โอ้ my fucking god ไม่น่าเดินเป็น
เดี๋ยว
trigger
เชี่ยประตูนรกกูอยู่ไหนวะ
spawning spawner
แม่งมีประตูนรกหลายที่มากเลย เหมือนเคยมีคนมาที่นี่แล้วยังไงอย่างนั้นแหละ โอ้ยไปทางไหนน้อนี่ อู้ เจออะไรด้วยหน้าตาแปลกๆมี spawner creeper อยู่ข้างใน น่าชงนน่าชงน
อะเดกูเข้ามาทางไหนล่ะเนี่ย กูว่ากูเข้ามาทางนี้นะอ๋อทางนั้น
ใช่นี้หรือเปล่า ใช่เออ มิสเตอร์สมิธโอเค
โอ้ไม่จะขาดน้ำตาย
ขี่นกฟ้องขี่นกออกมาแล้วขี่นกซะ
กำลัง
ส่วนกูจะทำการปิด ประตูนรก ทำบังเกอร์ประตูนรกก่อน ว่าทำไมมีอะไรลอยขึ้นมาจากพื้นด้วยเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ฉันกำลังจะตาย
ไม่นะ มิสเตอร์เจ
กำลังตาย
ไม่ว่าคุณจะโหดมาจากไหนคุณก็แพ้การขาดน้ำเฮ้ยตัวอะไรมันพ่นไฟวะ
เอ้ยนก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 
อ๋อตัวนี้นี่เองที่มันพ่นไฟ
ทำอะไรนกกู ทำอะไรนกกู
เออตายซะ
ดิดมิด กลับแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวกูจะทำการราดน้ำดูซิว่าลาวามันจะหายไปไหม ให้น้ำหายไปเลยอีก
น้ำหายก่อน
เออนึกว่าแบบจะมีโอกาสให้มันได้อันเนี้ย แต่น้ำไม่ได้มีโอกาสเลยนะคะเนี่ย
เอ้ากลับมาน้ำเต็ม อ๋อไม่เต็มบัก
ขอปิดก่อน
ทำไมมาโผล่อีกประตูหนึ่งวะ
เนี่ยแหละมันบั๊กไง
กูไม่ได้ไปโผล่ประตูป้ายบ้านอ่ะ
ใช่กูก็เป็นเหมือนกันมันบั๊ก เพราะว่าประตูมันพังไปแล้วรอบหนึ่งไงประตูหลักของเราอ่ะมันพังไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
ไม่เห็นน้ำเป็นสีเขียววะ
น้ำเน่าหรือเปล่าล่ะใช่น้ำเน่าไหม เฮ้ยอ๋อฟ้องเราต้องรอให้มันโตเต็มวัยก่อน ไอ้เนี่ยไอ้เห็ดเนี่ยมันต้องแบบต้นใหญ่ๆก่อนนะ อย่างนี้นี่เอง
ไหน
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยที่ปลูกเห็ดเนี่ยมันต้องใหญ่ประมาณเท่านี้เท่าอันเนี้ยแล้วก็ใช้โฮขุดใช้ โฮหรือมือเปล่ามือเปล่าได้ไหมวะ
เปล่าเปล่าได้ได้มาสามอัน
โอเคโอเค ต้องปลูกบน sand บน soul sand เท่านั้น อันเล็กมันไม่ได้ต้องรอให้มันโตก่อน ฟาร์มเห็ดฟาร์มเห็ด
ไหนไอ้สเกลนี่มันใช้ยังไง เวทสเกล
มันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะได้จาก boss อีกแบบหนึ่งมันจะได้จาก boss อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรไม่ได้ น่าจะเอาไว้ craft ของแปลกๆ เอาครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการ ไปฟาร์มนรกมาแล้ว ใช่ไหม เราก็ มาสร้างอันนี้กันนะครับ Demonic Soul มันชื่ออะไรวะ Demonic Soul Cube นะครับ ใช้ Demon Soul Stone กับ Demon Stone นะครับ
ทำไมต้องเหน่อด้วย
เป็นคนสุพรรณนะครับ เจ็บลิ้นน่ะพูดชัดๆไม่ได้เลยอ่ะ
นอนดึกไง
ตอนไวเรื่อยๆมันก็เริ่มหาย
จากข้อมูลข้างต้นแผลร้อนในเกิดได้จากหลายสาเหตุและหลายปัจจัย ส่วนมากมักเกิดมาจากการดูแลสุขภาพช่องปากไม่ดีพอ การขาดสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุบางอย่าง รวมถึงการพักผ่อนไม่เพียงพอ จนนำไปสู่การเกิดแผลร้อนในได้
มึง ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ฟ้องอยากได้ obsidian
ไม่เอาไปดิ
มี45อันเองเราต้องใช้เยอะกว่านี้
เอาลาวาเทใส่กับน้ำสิ
มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันต้องใช้บล็อกไม่มันต้องใช้ลาวาแท้ไม่ใช่ลาวาเทียมเข้าใจปะ
คืออะไร
ลาวาที่เป็นมีค่ากับ1บล็อกถ้ามึงใช้ลาวาที่แบบมันไหลมาแล้วอะแล้วมึงเทน้ำใส่มันจะได้บล็อกหินมันจะได้ cobblestone
อ๋อ
ต้องใช้ลาวาแท้
ก็ไปเทในเหมือง
ปะลงไปข้างล่างกันเถอะ
ไปเทในเมือง
ป้าลงไปข้างล่างกันเถอะ
อะไรสัตว์
ไปทำงานให้กูหน่อย
ข้างล่างนี่คือที่ไหนไปเทในนรกเอ้ยไม่ได้
ไม่ได้มึงลงไปเทข้างล่างไปเดี๋ยวกูจะคาบของรอกูก็จะคาบที่อัญเชิญรอ ต้องใช้อันนี้นะครับคุณผู้ชม Demon Soul Stone นะฮะ ที่ผมไปฟาร์มมา ในช่วงเมื่อกี้นะฮะก็จากตัวบอสตัวเล็กๆไอ้ตัวนั้นแหละมันจะให้มาแล้วก็อัญเชิญมาเรื่อยๆ ทีนี้ ใช้กับอันนี้ครับ Demon Stone นะฮะ Demon Stone ได้ Demonic Soul Cube มาผมจะคราฟมา2อันแล้วกัน นะครับ2อันก็พอ มันจะอัญเชิญบอสได้ 2ตัว
เงียบดิ
อะไรนะ
เงียบดิ
เอ้าชิบหายแล้ว
ฟังเสียงลาวาอยู่
มันไม่มีเสียงระวางไม่มีเสียง
ก็ปอกบกบุกบุกบุกบล็อกบล็อก
อ๋อเออวะมีวะมีวะ
มี
ชิบหายแล้วคุณผู้ชมจะได้ความรู้ไหมเนี่ย
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องแล้ว
โอเค
ไม่ต้องเงียบแล้ว
โอเคทีนี้นะครับมันจะอัญเชิญบอสได้2ตัวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี แอสโมเดียสหรือเปล่าวะ กับลาโฮบาตหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันจะมีอัญเชิญได้2ขั้นนะครับโดยใช้ นี่ฮะ มันชื่อว่า Soul Key นะฮะ Soul Key จะมี Diamond Soul Key กับ Emerald Soul Key นะฮะ Emerald Soul Key คือจะโหดที่สุดนะครับ Diamond Soul Key ก็จะโหดรองลงมา ผมจะใช้ Emerald Soul Key เลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผม craft Soul Key ก่อน Soul Key โอเค Soul Key เสร็จแล้วก็ครับ Emerald Soul Key ทำไม Emerald มันโหดกว่า Diamond วะ Diamond มันควรจะโหดสุดไม่ใช่เหรอใช่ไหม แต่กูไม่รู้อะ
อืม
นะครับเราใช้ Emerald Soul Key นะฮะ
เอากี่บล็อก
64ก็พอ
ฮะ
30ก็ได้อะ30ก็ได้ ถ้าขี้เกียจขุด30ก็ได้
โอ้โหโคตรเปลือง pickaxe เลย
ทำไมอะ
ขุดแตกยาก มันแข็ง
เพิ่ม efficiency หรือยัง อ๋อเราต้องใช้ Block of Diamond ด้วยนี่วะใช่ต้องใช้ Block of Diamond ใช้อย่างละ4 8 ต้องใช้8อัน ไม่ก็10ไม่8ก็10นี่แหละถ้าจำไม่ผิด ไม่อย่างละ4ก็อย่างละ5
มึงจะไปขุดเบคอนมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ โอเค8 9 10 10อันน่าจะพอ
ติดอะไรวะ
อ๋อใช่ จำได้ไหมครับที่ผม คราฟอันนี้ไว้นะฮะ
ไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวจะพึ่ง Summoning Pedestal นะครับ เราจะเอามันไปใช้กัน2 3นี่จะเป็นบอส
เสียงเหี้ยอะไร
เสียงมังกร นี่จะเป็นบอสที่โหด มากๆที่สุด ผมไปก่อนนะครับ
ลาก่อน ลาก่อน
ส่งตัวข้ามมิติ เคยดูเรื่องดูมไหมเคยดูเรื่องดูมไหม
ไม่
เอา ทำไมป้าทำไมไม่เคยดู ประตูแม่งพังเละเลยตรงนี้เจริญจริงๆเนี่ย เออวะถ้าเราไม่กินเบอริโทสมันจะไหวไหมวะ ไหวอยู่หรอกมั้ง ตามผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น ตั้งประตูไว้กัน
วางประตูทำไม
ตั้งไว้เฉยๆมันรกในช่อง ไปทางนี้แล้วกัน
นก อ๋อมาแล้ว อ๋อนกกูตายไหมเนี่ย
มาไกลๆหน่อย มาตรงปราสาทแล้วกัน จะได้ ไม่มีอะไรรบกวน จงออกมา บาบายากะ จงออกมา บาบายากะ จงออกมา กุญแจ แห่งเอเมอรัลด์ The soul key begin to trigger the altar, but the altar is not correctly built. <laughs>
ไม่ว่าง
ไม่ว่างคือ
อะไรทำไมมันไม่ออกมา
สร้างผิดแป๊บหนึ่ง <laughs> สร้างจังไหนวะ เดี๋ยวนะ
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
มันชื่อ Asmodean หรือเปล่าวะ มาแล้วลาโฮวา
ลาโฮวาด
ลูฮูบูช เออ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 
ไม่ลูกกระจอกเยอะจัง
ใช่ ใช่ เราคงไม่แตกนะหวังว่า โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำหิว
พ่อมันอยู่ไหนอ่ะ
มันกำลังมาพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
เฟสหนึ่งมีหลายเฟสด้วย
ดาร์คลาโฮฟาเลเวล2ฟองเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
เลือดไม่ลดเลย
<laughs> ฟองมันโหดเกินหรือเปล่าเนี่ย มันโอ้มันลดอยู่ลดนิดเดียวลดแบบลดนิดเดียวอ่ะ
ดาบฟาดมันอาจจะกันโปรเทคไทก็ได้
<laughs>
ได้ดูดเลือดด้วย
ฟองเลือดมันเราสะกิดมันอ่ะตอนเนี้ย อ๋อ ในคลิปมันไม่โหดขนาดนี้นี่
มาฟันมันเนี่ย
กูฟันมันอยู่
โอ้น้ำน้ำ น้ำแบบ อยู่น้ำโคตรไว
อ๋อ <laughs> ทำที่อะไรกันอยู่
แคนทีนอันเดียวไม่น่าพอ
ใช่น้ำลดไวมาก กูเอา Summoning Staff มา หวังว่า
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร ฟ้องมึงแตก
ตายได้ไงวะ
มึงแตก เชี่ย
ตายได้ไง
กูว่ามันมี skill one shot มึงแน่ๆเลย
โหเข้าใกล้ก็ไม่ได้
เออหัวกูจะแตกแล้วเนี่ยหัวกูจะแตกแล้วตอนเนี้ย
รีบ เก็บของแล้วก็ออกมาดิ
ไม่ได้ เออเลือดหัวมันหมดแน่ๆฟองเลือดหัวหมดกูเดานะเลือดหัวหมด
กูดูดเลือดอยู่อ่ะ
มันโดดไม่ทันมันโดดไม่ทันตอนนี้กูก็เริ่มโดดไม่ทันแล้ว เชี่ยเราไม่ไหวกับบอสตัวนี้ว่ะ <laughs> เชี่ยมันโหดจังวะ กูพลาดอะไรไปแล้วแหละ มันเล็งหัวอย่างเดียวมัน DK ด้วย DK จะทำให้เรา ฮิวไม่ติดอะ ทำให้เรา regen ไม่ได้ โอ้ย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  น้ำจะหมดแล้ว อุ้ยว่าเราล้มบอสตัวนี้ไม่ได้เอาจริง
แล้วกูจะกลับไปหามึงยังไงกูจะกลับไม่ได้
ลอง wormhole มาดิ แต่ wormhole มามึงน่าจะตายเลยล่ะเพราะว่ามัน
ใส่เกราะก่อน ต้องงัดชุดเกราะอันเก่ากูไม่ใช่ซะแล้วล่ะ กูเอาไปไว้ไหนวะ
กูก็กำลังจะแตกแล้วตอนนี้เพราะว่า
แล้ว wormhole ไปเก็บของเฉยก็ได้
เออหวังว่ามึงจะไม่ตายทันที
ไม่ได้ปะ no teleport target
มึงติด DK ยังไงกูว่า DK มันกันไม่ให้เราหิวอะ DK อะ DK มันทำให้เราหิวไม่ได้
ไปปิดคลิปทุกคนครับขอจบเกม
ถ้ากูตาย
ไม่เล่น
ถ้ากูตายคือกูจะจบซีรีส์นี้แบบที่กูจะจบเลยซีรีส์นี้ แล้วกูไม่สามารถบีด rlcraft ได้
มึงยังไม่ตายกัน
ยัง กูพยายามหลบ
ของกูไม่ใช่ไหม้ไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
ยังมันยังไม่ไหม้ กูพยายามไม่ให้โดน DK แต่ว่ากูก็โดนอยู่
ก็เก็บมันด้วยหน่อย
อ่าฮะ
ย่อๆเก็บๆไป
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวกูอันนั้นเอาเดี๋ยวกูเปิดอันนั้นเอา
ได้อะไรมาแล้วบ้าง
ยังไม่ได้กูต้องเปิดอันนั้นก่อน เดี๋ยวกูต้องเปิดอันนั้นเอาไว้ มัน
เอาแล้วแบบนี้จะเข้าไปตรงนั้นอีกรอบยังไงวะ
ไม่ได้ เออ
เรียบร้อยปิดเกมซีรีส์นี้ ลาขาด เกียดฟาร์มแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมเราเตรียมไม่เข้าวะหรือว่าดาบเราเบาไปวะ
ไม่รู้แหละ อะไรมันเนี่ย
ไหนบอกว่าพร้อมแล้วไงมาเลยบอสมาเลย มันโหดแบบข้ามขั้นน่ะโหดแบบข้ามขั้นไปเลยอ่ะ
ธนู หรือต้องรอหลอยๆวะเพราะมันเดินไม่เดินมาตีเหรอ
มันใช่เราต้องหลบ skill มันแล้วก็ แต่คงไม่ได้สู้แล้วแหละ
ไปเลิก
เอาละครับคุณผู้ชม ผมก็ขอจบซีรีส์ rlcraft กับ Mr. J ไปเพียงเท่านี้ผมไม่สามารถล้ม rlcraft ได้
กูจะไม่ฟาร์มแล้ว
ผมไม่สามารถกลับไปฟาร์มได้แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมทำไม่สำเร็จ
เกิดอยู่ไหนเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชม ผมก็ขอจบซีรีส์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้และผมไม่สามารถ เอาชนะ rlcraft ได้ เพราะแม่งยากและเหนื่อยเกินไป นะครับเอาไอ้ฟอง ไอ้สัตว์
เอามึงตาย
กูไม่มีเกาะเลยเนี่ยกูไม่มีอะไรเลยเนี่ย ตัวเปล่า
มึงบินผ่านหน้ากูทำไม
<coughs> เจริญจริงๆอ่ะ
เอาเอาเผลอกดย่อชิบหาย
สักกมาเอ้ย ตายเหมือนกันนี่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตกน้ำอยู่ไม่ตายเว้ย
แล้วมังกรกูอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนฟ้า
โอ้โหแล้วกูจะขี่มึงยังไงเนี่ยมังกรกู
นกไงโอ๊ตเหิด
กูจะบินแล้วมาขี่มังกรยังไงวะคือกูขี่นกอยู่อะ แล้วแบบแล้วมันขี่มังกรไม่ได้
โดด <laughs> โดด
เชี่ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
มันไม่มีอะไรเสียแล้วนี่ มันลงยังไงวะ อ๋อ F
ได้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  เฮ้ยฟอง นี่มันอวตาร <laughs> ขี่นกแล้วกระโดดมาลงมังกร อวตารชัดๆ เดี๋ยวกูคุมมังกรไม่ได้ฟองมังกรกูบินกลับหลังเหี้ยมาก
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มังกรไม่ทำตามคำสั่งกูแล้วว่าบินไปไหนเนี่ยลูก มังกรกูบินกลับหลังอะ บินไปข้างหน้าสิลูก เฮ้ยจริงๆด้วยนี่ เฮ้ย เอาตกแล้ว มังกรกูวาร์ปแล้วหายไปแล้ว
ไปเอาอีกตัวมาไปกูเหลืออาหารให้อยู่
เฮ้ยแต่นี่มันมังกรดำเลยนะ เอ้ามังกรกูวาร์ปแล้วหายไปแล้วอะ เออช่างมันเถอะ <laughs> จบซีรีส์เท่านี้แหละ แล้วเจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชมกับซีรีส์หน้ามารอดูกันว่าผมจะ cast อะไร กับซีรีส์อะไร นะครับ แล้วพบกันใหม่
เผาบ้าน
ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน Good night ครับ